ผู้หญิงก็มีสองมือจะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทาง ด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไว้ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะพาสู่อนาคตหนักหนาสาหัสเท่าไร ก็ไม่เห็นกลัว ยังคงก้าวไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทาง ด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไว้ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไว้ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน นี่คือผู้หญิงแกร่ง นี่แหละผู้หญิง
สวัสดีค่ะ วันนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะดิฉันดวงชีวันคำแปงนะคะนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะพาทุกท่านมาพบกับนะคะ คณะทำงานขับเคลื่อนตำบลนาอินนะคะอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์เราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่กู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้พี่กูแนะนำตัวเองก่อนพี่กูชื่ออะไรคะ
ค่ะดิฉันอัศดาพรเยขจรค่ะ เป็นหัวหน้าคณะขับเคลื่อนของตำบลนาอินนะคะ
ค่ะพี่กุคะเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์มีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่ขวัญดาวว่าพี่ขวัญดาวเนี่ยกู้ยืมเงินเรามาพี่ขวัญดาวกู้เงินเรามาตั้งแต่ปีไหนนะคะจำได้ไหม
อ่า ปีหกหกสี่ค่ะเป็นรอบรอบที่สอง
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่สองแล้วนะคะ
ค่ะใช่
ที่ขวัญกลุ่มพี่ขวัญดาวนี่เป็นกลุ่มที่ดีเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มที่ดี
อ่า
รอบแรกเขาบอกว่า กระบือของเขาตัวแรกที่ใช้เงินของกองทุนสตรียังอยู่อยู่เลยค่ะ ตอนนี้ได้หลานแล้ว
โอ้ได้หลานแล้วแสดงว่าเขาเป็นรุ่นที่สอง
ค่ะ ได้หลาน ใช่ค่ะ
อืมวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเลี้ยงกระบือไร่ทุ่งนะคะของตำบลนาอินอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะวันนี้เรามาพบกับพี่ขวัญดาวนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มเลี้ยงกระบือนะคะพี่ขวัญดาวเลี้ยงกระบือทั้งหมดกี่ตัวคะ
ค่ะ ตอนนี้มี เกือบยี่สิบแล้วค่ะ
เกือบยี่สิบตัวแล้วนะคะสมาชิกที่เราร่วมกลุ่มกันที่กู้เงินของกองทุนสตรีเรามีกี่คนคะพี่ขวัญดาว
มีทั้งหมดสามคนค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ทุกคนค่ะ
อ๋อแล้วเราช่วยกันเลี้ยงใช่ไหมคะเวลาที่เรา
ใช่ ช่วยกันเลี้ยงค่ะ เราผลัดกันมาดูเนี่ยค่ะ เราปันเวรกันมาดูค่ะ
อืม เงินทุนที่เรากู้ยืมกันมานะคะอ่าของกองทุนสตรีเรากู้มาทั้งหมดกี่บาทนะคะ
สองแสนค่ะ
อ๋อสองแสนบาทใช่ไหมคะชำระทุกกี่เดือนนะคะ
ค่ะ หกเดือนค่ะ
หกเดือนใช่ไหมคะ
ใช่
เราเรากู้มาครั้งแรกเราซื้อลงทุนซื้อ
ซื้อไปสี่แม่
สี่แม่
ใช่สี่แม่
อื มแสดงว่าเรา
สี่แม่ก็แปดตัว
แสดงว่าเรามี มีของเราบางส่วนอยู่แล้วนะคะอ๋อ
ใช่ค่ะมีบ้างแล้ว มีบ้างแล้วค่ะ
แล้วเราก็เอามาลงทุนเพิ่มเติมเนาะ
ใช่ แต่ตอนที่ว่าเราเลี้ยงอย่างเงี้ย เราก็มีมูลเขาอะค่ะ เราก็ตากมูลเขาตาก แล้วก็ใช้จ่ายไปบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่
อ่า
เราไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะ
กำกำไรของเราก็คือการที่เราได้ตัวลูก
ใช่ได้ตัวลูก
ของเขาจากแม่ที่เราซื้อมาใช่ไหมคะ
แล้วก็มีมูลมูลเขาค่ะ
มูลด้วยอ๋อมูลตากแห้ง
มูลตากแห้งขาย ลูกละสิบเจ็ดสิบแปดบาทกระสอบปุ๋ยกระสอบปุ๋ยอาหารสัตว์อะค่ะ
โอ้ ค่ะก็อยากจะให้พี่ขวัญดาวช่วยพูดถึงกองทุนสตรีนิดนึงว่าเอ่อ มีประโยชน์กับครอบครัวของเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมีอาชีพมีงาน ได้ยังไงบ้างความรู้สึกในใจ
รู้สึกขอบคุณนะคะที่ มีงบประมาณตัวนี้มาให้พวกเราค่ะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีอาชีพได้มีรายได้เข้ามาในครอบครัวค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ
ค่ะโอเคค่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญดาวมากเลยนะคะที่ได้มาเป็นสมาชิกแล้วก็พาเรามาเยี่ยมชมนะคะตัวกลุ่มของกระบือของอำเภอพิชัยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญดาวมากเลยนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ